สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand วันนี้นะคะทิปจะมารีวิวโปรเน็ตสำหรับซิมใหม่ของทางค่าย เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นเน็ตเร็ว สอง เมกนะราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน และก็มีการต่ออายุโปรอัตโนมัตินะคะ จนครบ หก เดือนหรือจนครบ หก รอบบิลนั่นเองนะคะซึ่งณปัจจุบันนะคะเดือนสิงหาคมปี หกสาม ทางค่าย เอ ไอ เอส นะคะ ได้ปล่อยโปรเน็ตเอาใจลูกค้าใหม่ โดยการเปิดโปรเน็ต สิบ เมก ราคา สามร้อย บาทต่อ สามสิบ วัน และโปรเน็ต สี่ เมก ราคา สองร้อย บาทต่อ สามสิบ วันเหมือนกันนะคะ แถมยังมีโปรเน็ตเพิ่มเข้ามาอีกนะ ก็คือเป็นเน็ตเร็ว สอง เมกนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ สามสิบ วันเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลือกให้เราได้เลือก สาม โปรเน็ตเลย ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในการสมัครโปรนี้กันนะคะ เงื่อนไขในการสมัครนะคะ ก็คือเราจะต้องซื้อซิมใหม่นะคะ เป็นแบบเติมเงิน หรือซิมเก่าก็สมัครได้นะคะ แต่ต้องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะคะ และซิมใหม่ที่เราซื้อนะคะ จะต้องเป็นแบบเติมเงินที่มีราคา ห้าสิบ บาท และก็ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างซิมที่สามารถสมัครโปรนี้ได้นะคะ เช่น The One SIM ซิมซีด ซิมซูเปอร์โซเชียล เป็นต้นนะคะ สามารถสมัครโปรนี้ได้เนาะ ทีนี้ซิมที่ไม่สามารถสมัครได้นะคะ ห้ามซื้อนะคะ ก็คือซิมทูไฟนะคะ ห้ามซื้อมาสมัครนะคะ สมัครไม่ได้เนาะ ทีนี้เงื่อนไขต่อมานะคะ เมื่อเราซื้อซิมใหม่มาแล้วนะคะ ก็ให้เรารีบสมัครโปรนี้ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่เราลงทะเบียนเปิดซิมเสร็จนะคะ ถ้าไม่สมัครภายใน เจ็ด วันจะสมัครโปรนี้ไม่ได้ เงื่อนไขต่อมานะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสาม นี้เท่านั้น ต่อมาเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ รายละเอียดนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเน็ตเร็ว สอง เมก เราจะได้ใช้ความเร็วเน็ตที่ สอง เมกต่อวินาทีนะคะ และความเร็วเน็ตก็จะคงที่อยู่ที่ สอง เมกต่อวินาทีเลย จะไม่มีการลดสปีดลงนะคะ จนกว่าจะครบสัญญา สามสิบ วัน และก็จนครบสัญญา หก เดือนนะคะ เราสามารถเปิดเน็ตทิ้งไว้ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย โดยจะไม่มีการหักเงินเพิ่มในส่วนของการเปิดเน็ตทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ และเรายังจะได้เล่นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณกิกะไบต์อีกด้วยนะ รายละเอียดต่อมานะคะ นอกจากเน็ต สี่จี แล้วนะคะ ที่เราจะได้ใช้แบบไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณแล้วนะคะ เรายังจะได้ใช้ เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ฟรีไม่อั้นอีกด้วยนะคะส่วน เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ก็จะมีให้เราใช้ตามจุดต่างๆในห้างนะคะ ซึ่งในห้างต่างๆก็จะมี Wi-Fi ให้เราใช้ของ เอ ไอ เอส นะคะ รายละเอียดต่อมาระยะเวลาในการใช้งาน สามสิบ วันนะคะ และเป็นโปรเน็ตที่มีการต่ออายุโปรให้เราอัตโนมัติจนครบ หก รอบบิน หรือจนครบ หก เดือนนะคะ ก็คือเรากดรหัสสมัครแพ็กเกจเพียงครั้งเดียว จากนั้นนะคะเราก็เติมเงินให้ครบเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เข้าไปในระบบก่อนวันที่เราสมัครไปในวันแรกนะคะ ต้องเติมเงินในทุกเดือนนะคะ จนครบ หก รอบบินนะคะแค่นี้นะคะก็จะเป็นการต่ออายุโปรให้เราอัตโนมัติแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากจะยกเลิกโปรนี้นะคะ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ให้เราหยุดเติมเงินเข้าสู่ระบบนั่นเอง เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นการยกเลิกโปรนี้ให้เราอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน จนครบ หก รอบบินนะคะต่อมานะคะ การโทรนะคะ สามารถโทรได้ในเครือข่ายนะคะ ก็คือเครือข่าย เอ ไอ เอส สามารถโทรฟรีได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ คือถ้าเราโทรครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้เราตัดสายแล้วก็โทรใหม่นะคะ เราจะได้โทรฟรี สิบห้า นาที ทีนี้ถ้าเกิดเราจะโทรนอกเครือข่ายก็ให้เรากดสมัครเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าโปรนี้ไม่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ ถ้าเราอยากจะโทรฟรีไม่อั้นนอกเครือข่ายนะคะ ก็ให้เราเติมเงินเข้าระบบ ห้าสิบ บาท จากนั้นก็กดรหัสนะคะ ใส่รหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะและการโทรฟรีทุกเครือข่ายนะ สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่มีจำกัดว่าเราจะต้องโทรแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้วิธีในการสมัครโปรเน็ต สอง เมก ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ สามสิบ วัน เราสามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลยนะคะ สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าหนึ่งแปดสาม สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ